คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กๆและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า ห้าร้อย ปี จึงอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพมาในการรับชม
เออ
ไอ้เหี้ยร้อยมาเลย
รถเหี้ยอะไรเนี่ย
เสียแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
โอ้
รถอะไร ออกแนวดุ๊กเหรอ
เฮ้ยกูเอาเลยกันเฮีย
สีชมพูด้วยสีชมพูแรงสิบเท่า
ตอนนี้แหละ เอาเลยเฮีย เจ็ดแก้
สีแดงมันแค่สามเท่าไงสีชมพูนี่มันสิบเท่าเลย
ชาเลนเจอร์กูมาว่ะเฮีย
ชุดอะไรดีวะนี่ไงชมพูให้มันเข้ากันทั้งเซ็ต
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่ากดคลิกซ้ายค้างหมุนได้เลยเฮียดูดิ เฮ้ย มาครับ มาครับ Challenger กูมาแล้ว
จริงๆครับสวัสดีครับไม่โดนบอลเลยจ้า
ขอไม่ยกล้อหน้ากันเฮียเดี๋ยว โอเค
กูจะซวยไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮียแรงยังวะ ครับจังหวะ
จ้าปะล่ะ
รับไปครับรับไปอ้าว
รถเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย มึงดูสีรถกูด้วยแหละ
<laughs> คนลิเกเลยสีรถอะ
กูเข้ากลางเลย
คืออะไรห้ามชนใช่ไหมได้ ครับรับไปปั๊บรับไปกินแล้ว ตอนนี้ ฉันเริ่มไปแล้วตอนนี้เลี้ยวว่าไงป้าโอเคตอนเลี้ยวถือว่าดี
โอ้
เออโอเคใช้ไฟเก็บให้ดีนะยังเก็บให้อยู่ไอสัตว์
หืม ใครมามุดช่องกลาง
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่มึงเนียนมึงเนียนอะไรเหี้ย ไอ้โคตรเนียนอะไรเหี้ยไอ้เหี้ย
เฉยเลยไอ้เหี้ย กูเห็นในหน้าแมปอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขออย่าตก
ไอ้สัตว์
โอ้
กูเห็นเลยมุดช่องกลางกันด้วย
กลางตรงกลางไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้กูเหินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเออ
เอาเอาเอา
เหี้ยในจังหวะที่กูเหินอยู่อะกูเห็นไอ้ใหญ่แม่งมุดตรงกลางมาเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้โคตรหัวหมอเลยเหี้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอจังหวะนี้กูนึกเลี้ยวเอ้ยเอ้ย อืม อืมโย ครับตอนนี้ ลงไปเรื่อยๆลาวสองมาแล้วว่ะ
เฮ้ยแมปมันแป๊บเดียวนะเนี่ย
เออเดี๋ยวจัด <laughs> โอเคอย่า thank you กูรู้ว่าไม่ต้องไม่ต้องเอเหินอะไรเงี้ย เย้
ไอ้หน้าแมปแม่งสปอยอะ
อืมไปครับตอนนี้
ไอ้สัตว์
ยังไง
<laughs>
<laughs>
กูชอบจัดเลย
ขอลองหน่อย เอ้ยได้ว่ะเหี้ย
แต่ก็ต้องตรงอ่ะเข้าตรง
เออ <laughs> กูไม่น่าเหินเลยเหี้ย
เหินช้าอีกเลยอะ
ดาวรุ่งพุ่งแรงอะ
อืม ตรงกลางละกัน
ไม่มีความคิดเลยว่าจะซื้อรถตระกูลพวกเหี้ยเนี่ยมา
<laughs>
ความเท่ๆ
กูเห็นมันแจกฟรีอะ ไปรับมาก่อน
อืมกูว่าเท่แต่แม่งไม่แรงกูชอบรถแรง
อืม
แล้วตอนมึงขับไปได้ยังไงเนี่ยเหี้ยรถกูยังเข้าไม่ได้เลย
<laughs>
ๆ
เส้นชัย โอเค
อืม
แบบนี้ไอเล่นแบบเดียวเลย ไม่เป็นไร
มันยกล้อได้แบบว่าวะคันเนี่ย
<laughs> ได้เลย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกยาวยกยาวเย็ดเมม
อะไรอะ <laughs> ขอดูดิเหี้ย กูหมุน <laughs> กิตดาไปแล้วไป อืม
กูชิลจัดเลย
ไง เหมือนแบบเชื้อตอนนี้คุณกฤษดา เนี่ยดีดีดีด้วยโอ้โห หนึ่งวิ เรียบร้อย
มึงรู้ที่ไหนอยู่ตรงหน้าหรือเปล่า